ละจังมาเปิดทาง ละจังมาเปิดทาง ประตูอังทางสิไป ละผู้ชายพบพ่อสิจอยตายละเด้ ละคันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อจึงมา ใจคึดน้ำแต่ทางอายน้ำตาลินแต่เศร้า ละคันบ่จริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวให้ถามหา ละตั้งใจมานกเมือ หรือมา พบพ่อ โอ้ยแม่ชายเดี๋ยวมองฟ้าแม่ข้าคอยต่ำเดี๋ยวมองฟ้าแม่ข้าคอยต่ำตะลำทางไอ้บ่เคยใจน้องเพียงฟังคำเพียงละเป็นยังบ่นาฟังคำจาละมาบ้านมาอ่อยเดี๋ยวคำอ่อยมาอ่อยลงมาลำเดี๋ยวคำอ่อยมาอ่อยลงมาลำคือคำเคยเว้าคือลำเศร้าบ่ลืมเสียงตึมตึมคนภาษาเป็นแถวเดี๋ยวมองแววสายตาพาบุญคนเคยคุยไอ้โทรมาถามไทยคนเคยคุยไอ้โทรมาถามไทยไปเบิ่งไอ้จอยไปแล้วบ่มาสัญญาบ่เป็นแค่ลมปากใส่บอกว่ารักใส่บอกว่าห่วงหายังจำทุกคำที่บอกบ่คิดว่าสิมาหลอกก็ยังมาหลอกสายตาบอกว่าใครก็มาแต่เพียงมาหลอกให้น้องช้ำเพียงจนเรียนพบวิชาสิเกิดก็มาเกิดน้ำตา ก็มาเกิดน้ำตามาเฮาไปเป็นเป็นพ่อน้ำตาเฮาไปเป็นคนไหนแล้วอายบ่มาเป็นแค่สังแค่กันบางได้ไปห่างน้ำนี้ลูกเป็นวิธีของตาของอายใจไอ้ใจใจไอ้ใจละสักอะไรใจไอ้ใจใจไอ้ใจละสักอะไรใจใจมันคนเรากันลูกของผู้พอ ใจลอยไปกับสายสุนทรคือลมพัดทวนบอกเอาไปไกลมาพบแล้วที่ของเขาตอนนี้บ่เป็นสัญญาปล่อยป่าละลัน บ่มักกันไอ้บ่สนใจ บ่มักกันไอ้บ่สนใจดอกใจบ่สนใจบ่หลอก คน ตามาหกหน่วยคนคือน้ำตามาหกหน่วยของหน่วยของหน่วยตัวนี้เฮาคือคอยไปจอยมาลาซอยแก้มคำตะกี้เคยว่าพี่องค์นั่นมาลงของไอ้ของไอ้ของมาจากผู้คุมหลักเดียวไอ้ของมาจากผู้คุมหลักเดียวยาทบยาแล้วไอ้บอกมาไอ้แน่หรือมาแกล้งกันเนาะพี่คนใดหรือมาแกล้งกันเนาะพี่คนใดน้ำตาไหลเส้นทางบอกใช่บ่มาพอ บ่าวอีสานบ่มา พอ
เอาเตยต่อมวนต่อกันแล้วกันครับ ผู้ใดหนีผัวมาเที่ยวขอเสียงจากบาทเนี่ยเร็ว หลายแต่ นะครับ ตั้งใจมาเตยอย่างดีหน้าเวที FC ก็ตั้งตารอ พ่อสมประการแล้วหนอ เตรียมตัวพบพ่อกับดาวรุ่งในวงการ หมายหลังเวที ไม่กี่นาทีพี่นี้จะโชว์ผลงาน หัวใจมันโดนปราณตอนเข้าไปอ่านและเธอชอบตามองได้ จะว่าหัวสักจะบอก เอาครับจะไปหอมปวดเนาะ เปิดบ้านมาออกหน้าเวทีเห็นเอฟซีคอยเสียแล้วที่สะอื่นเปิดยิ้มแย่ๆเห็นกันแท้กันจะสนตั้งไล่ที่เงียบไหลเงียบเมื่อนั้นจะน่าต่างห่างอายแต่ก็มองกันน้องพี่ค่อยโจ้สนิทไฟจีหวานสวง ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหนให้ไอ้ลำก่อนกับใครเหตุจังใดบัดนี้ น่าจะแชทมาในว่างเวลาที่เราเวทีเสียเตยมันมวนก็ได้บ่มวนเพราะเจ้ามาดีมันยังได้หน้าเวทีเพื่อเอฟซี ที่ตั้งตารอ มันตะละมันซึกมันเศร้ามันตะละมันซึกมันเศร้าจากเขาจะได้ข่าวดอกดอกเพียนมาโศกกันนะว่าเช็ดน้อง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 ตะเวนหายแม่เจ้าจีตกจะทิ้งนี้ไปไม่ลาไปกลั้นน้ำตา ผู้ใดเป็นอย่าง โอ้ยมีเจ้าหน้าที่ไหมครับ โอ้
ใจเย็นๆก่อนเด้อครับพี่น้องค่อยเบาค่อยจ๋าอย่าโยนสิ่งของครับพี่น้อง เจ้าหน้าที่ครับผม ดูได้ครับผม อย่าโยนครับอย่าโยนฝั่งนี้อย่าโยน
อย่าโยนขวดด้วยครับ
อย่าโยนขวดครับไม่เอาครับ
มีกล้องนะครับใครโยนขวดเดี๋ยวโดนปรับ
ไม่เอาครับไม่เอา
โดนจับเข้าคุกก่อนเด้อ เย็นๆครับ เจ้าหน้าที่เขาหลายครับผมเอาสัดส่วนให้เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยครับพี่น้อง โทรศัพท์ใครหายนะครับวีโว่เด้อสีดำ มารับได้นะครับผมให้500 บาทเอา <laughs> กุญแจรถเวฟร้อยฮอนด้าเวฟร้อยมอไซค์บอก คนผู้ใดเก็บได้เอามาส่งหลังเวทีก็ได้เด้อหน้าเวทีก็ได้ครับ
สามมือสามตีนสามมือ โทรศัพท์
อุดรเราพัฒนาแล้วนะครับเบิ้งหมอลำม่วนเด้อครับบ่ตีกันเด้พี่น้อง
เงื่อนยานุ่งขวดอย่างเดียว โยนขวด
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากโฟกพระนครอุดรเด้อ มาผู้เดียวบอกโฟกนี่เนาะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอบคุณพระเอกอาร์มน้อยโรจนันท์ด้วย
โอ้ย
ขอบคุณแล้วต้องมาเดี๋ยวนี้
ไป
ได้ ได้ครับ บัตรเลย โทรศัพท์ซัมซุงสีดำใครเก็บได้นะครับ ติดต่อ เจ้าของเสือดำก็ได้หรือเอามาหลังเวทีก็ได้นะครับเด้อ ขออนุญาตกินน้ำปานะแป๊บหนึ่ง
เอาน้ำปานะทันเลย
OMG อุดรธานี ขอบคุณเด้อคุณพิตาพูดตาหักแถวบัดนี้ พลละร้อยพลละร้อยมาเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณโฟกพระนคร ขอบคุณ OMG อุดรธานีครับ ร้านบุษบาอุดรธานีพร้อม เดอะซีฟู้ดอุดรพร้อม มาก็จะประกาศเบิดมืออะไรนี้ร้านละร้อยร้านละร้อย ร้านใดแน่เราไปลืมแล้ว OMG อุดรธานี โฟกพระนคร อาจจะยุใส่กว่าหัน